เป็นเสื้อนะคะ ลูกค้าจะเป็นเสื้อด้านหน้าค่ะ พี่ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะชายสวยมากๆค่ะ ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่ด้านหน้านะ เป็นเกล็ดขายส่งค่ะ พี่แล้วก็ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ งานเป็นคอกลมนะคะ พี่เนื้อลูกไม้เนื้อนี้นะ งานสวยมากๆค่ะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่ด้านหลังนะคะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟแบบนี้ค่ะ พี่ผ้ามีน้ำหนัก เนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ พี่ อกหน้าผ้า 48 ยืดสุด 54 นะคะ พี่ความยาว 29 นิ้วนะคะ แนะนำนะคะ ลูกค้าอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะคะ พี่ถึงใส่สวยค่ะ อกหน้าผ้า 48 ยืดสุด 54 ความยาว 29 นิ้วนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 บาทพอนะคะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเทานะคะ และสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่เนื้อลูกไม้แบบนี้นะคะ ให้พี่แค่